ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของเรา Cookie Land Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
อันยองครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาว One Punch Man The Strongest กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม ZeEWeiR นะ และ EP เนี่ยก็เป็น EP ที่ 12 ของเซิร์ฟเวอร์ 695 แล้วนะผม ซึ่งเดี๋ยว EP เนี่ยผมจะมา ลุ้นตั๋ววงล้อให้ทุกคนดูนะครับผม 9 ใบนะ ซึ่งมันซื้อได้ประมาณ 12 ใบนะผม แต่ว่า ผมสุ่มไปละประมาณ 3 ใบนะ เดี๋ยว EP นี้เนี่ยผมจะมาลุ้นให้ทุกคนดูนะ ประมาณ 9 ใบนะผม ซึ่งผมอยากได้เป็น หีบเลือกหินฮีโร่นะ เป็นหีบเลือกหินระดับ UR นะผม <coughs> ผมอยากได้แค่อย่างเดียวเลยนะ อย่างอื่น ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ <coughs> อยากได้แค่ตรงนี้เลย อย่างเดียวอะ คือถ้ามันออกก็คือจบอะนะ เราก็จะทำกาโร่ได้นะผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลุ้นตัวม่วงให้ทุกคนดูด้วย ประมาณ 10 กว่าใบนะผม <coughs> ตัวม่วง 10 ใบ ซึ่ง ผม สุ่มรอบการันตีไปแล้วนะ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเป็นรอบแบบเริ่มใหม่นะผม ตั้งแต่ศูนย์เลยนะ เดี๋ยวผมจะ rate เป็นลูกแก้วกาโร่เหมือนเดิมนะผม ผมจะไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนแล้วนะ ราชาเทลึก ก็ไม่มีร่างแรกนะผม โอเค ก็จะ rate เป็นกาโร่นั่นแหละ ซึ่ง EP เนี่ยเป็น EP ที่ 12 นะ คือเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปไปนะ จริงๆเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ 13 แล้วนะผม แต่ว่าผม ลงเป็น EP นะ ก็ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 12 นะผม ของสายฟรีเซิร์ฟเวอร์ 695 นะ เดี๋ยวมาดูที่โซนรายวันก่อนนะ โซนรายวันผมก็จะซื้อพลังงานถึง 150 แล้วนะผม ผมไม่ซื้อแบบเยอะกว่านี้แล้วนะ แล้วก็กระป๋องม่วงผมกดถึง2รอบนะ ผมกด 2 รอบกระป๋องม่วง แล้วก็มันจะมี กิจกรรมใหม่มานะ เป็นอำนาจบอลอส เป็นแบบตียานบอลอสนะผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันเพิ่งเปิดมา 2 วันนะ วันนี้วันที่ 2 ใช่ไหม หรือว่า 3 วะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ประมาณ 2-3 วันนี่แหละ ผมก็ตีอยู่ประมาณ 200 กว่าลูกนะผม ซึ่งการที่จะได้กระสุนบอลอสเนี่ย กระสุนตียานบอลอสนะ เราก็ต้องมาตีกิลนะผม นี่ ตีพวกนี้นะ แบบมันจะได้ กระสุนตียานบอลอสมานะผม แล้วก็ท้าสู้กิลนะผม ก็มากดตีกันด้วยนะ มันก็ จะได้กระสุนตียานบอลอสมานะ นี่ แล้วก็จะมาตียานบอลอสเพื่อแลกของนะ ซึ่งของที่ผมแนะนำว่า ให้แลกเนี่ย ผมแนะนำเป็น การ์ด buff นะผม เพราะว่า การ์ด buff ส้มเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะ ในแบบ ถ้าแบบ เพิ่งเปิดใหม่เงี้ยแบบฟังก์ชันที่แบบเพิ่งเปิดใหม่นะมันก็จะหายากนะผม <coughs> ก็แนะนำว่าให้ลุ้นการ buff นะ ถ้าลุ้นของทองเนี่ย ผมว่าของทองมันก็หาง่ายอยู่นะ เพราะว่า ในกิจกรรมมันก็มีแจกนะ ผมว่าแลกเป็นการ buff คุ้มสุดนะ <coughs> ถ้าสมมุติว่าถ้ามันเกลือก็ มันก็ไม่ต่างอะไรจากของทองนะ เพราะว่าของทองมันก็มีเกลือแล้วก็มีไม่เกลือนะผม ซึ่งผมคิดว่าไปลุ้นการ buff น่าจะดีสุดนะ ผมแนะนำให้ ซื้อตรงนี้นะผม ซื้อตรงนี้ก่อนนะ เป็นการ buff นะผม ระดับฮีโร่แล้วก็ปีศาจนะ ถ้าทุกคนไปซื้อตรงนี้เนี่ย คือมันจะสุ่มแบบ สายที่เราแบบไม่ต้องการมานะผม คือมันมีโอกาส เนาะมันมีโอกาสมากนะ ที่มันจะแบบ สุ่มสายที่แบบเราไม่ได้ใช้มา ซึ่งผมแนะนำเป็น อันนี้นะผม นี่เป็นฮีโร่กับปีศาจนะผม อย่างน้อยก็ได้ลุ้นแค่2อย่างนะฮีโร่กับปีศาจนะผม โอเค <coughs> ส่วนวิดีโอผมดูเป็นเอาเพชรนะผม ซึ่งผมดูหมดทุกวันนะ ถึงจะดูดึกไปหน่อยนะ แต่ว่าผมดู หมดทุกวันนะผม แล้วก็ dungeon นะ dungeon ผมก็ดูหมดเหมือนกันนะผม ใครที่เป็นสายฟรี สายเติม สายคัมภีร์ หรือว่าสายอะไรนะ ก็ควรดูนะผม dungeon แล้วก็วิดีโอนะ โอเค <coughs> แล้วก็ไซตามะนะ ตรง story ผมก็ ถึงที่รูปภาพซิลเวอร์แฟงแล้วนะผม <coughs> นี่นะ ผมก็จะปลดข้างบนยาวๆเลยนะผม ส่วนข้างล่างผมไม่ได้ปลดเลยนะ ข้างล่างผมขออย่างเดียวนะผม ซึ่งผมก็ขอถึงอันนี้ละ รูปภาพนี้ละ <coughs> เป็นรูปภาพ จีนอสนะผม โอเค แล้วก็ข้างบนผมก็ปลดยาวๆนะ นี่ก็ถึงรูปภาพซิลเวอร์แฟงละ ไหนใครถึงรูปภาพซิลเวอร์แฟงเหมือนผมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผม โอเค แล้วก็ตรงไหนอีกอะ <coughs> มือใหม่ login พรุ่งนี้ก็จะได้รับ หินพัฒนาฮีโร่แล้วนะผม นี่นะ แล้วก็ได้ อัศวินจักรกลด้วยนะครับผม <coughs> แล้วก็ตรง วิดพื้นอีกละ แล้วก็ตรง เทศกาลนิรันดร์เนี่ยนิวันนิวัตอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูกัน วิดอีกละ เฮ้ย ช่วงนี้แบบวิดบ่อยมากนะ <coughs> ตั้งแต่อัปเดตละ โอ้โห ไม่คิดจะแก้เลยอะ แล้วก็ตรงกิจกรรมสำรวจถ้ำลึกลับนะ ผมก็ ถึงชั้นที่ 30 แล้วนะผม ถึงชั้นที่30ละ เดี๋ยวชั้นต่อไปเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นของอื่นนะ เพราะว่าชั้นที่30เนี่ยมันจะเป็น ชั้นที่21ถึง30เนี่ยมันจะเป็น การ buff นะผม เดี๋ยวชั้นที่31เนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะผม อาจจะเป็นอย่างอื่นนะ <coughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมา ลุ้นตั๋วม่วงก่อนดีไหมหรือว่าลุ้นตั๋ววงล้อก่อนดี วงล้อก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยว เรามาลุ้นตั๋ววงล้อก่อนนะประมาณ9ใบนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะ กดสุ่มทีละ3รอบนะเพราะว่าผมมี9ใบนะผม <coughs> โอ้ย หมุนอีกแล้ว วิทอีกแล้ว พอได้แล้ว คือวิททั้งวันอะ <coughs> ผมแบบจะทำ quest อะไรแต่ละทีแบบ วิททุกรอบอะ โอเค มาทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลุ้นตั๋ววงล้อให้ทุกคนดูนะ ประมาณ9ใบนะผมมาเดี๋ยวผมจะสุ่มรอบละ3ครั้งนะโอเค ผมต้องการเป็นหีบเลือกหินนะครับผมระดับ UR นะผมไม่ต้องการอะไรนอกจากนี้นะผมมา ผมกดหมุนไปเลยนะจังหวะนี้ ชึบ แล้วยังไงจะออกหรือเปล่าจังหวะนี้ชึบเฮ้ย เฉียด เฉียดนิดนึงนะ กดหมุนอีกรอบนะผม ดูซิว่าจะออกหรือเปล่า ชึบเฮ้ย เฮ้ย ออกเฉยทุกคน <laughs> เฮ้ย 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 เรียบร้อยแล้ว คือผมอ่ะไม่ต้อง ไปเปิดตั๋วดำ50ตั๋วเพื่อ เอาหิน UR แล้วนะซึ่งผมได้มาแล้วนะผม โอ้โหโคตรดวงดีอ่ะ คือทุกคนควรมาลุ้นนะผมว่ามันคุ้มค่านะถ้าเราได้มานะผม ถึงจะไม่ได้ถึงได้แบบถึงจะได้เป็นพวกแบบอะไรอะการ์ด buff การ์ดอัพดาวก็คุ้มแล้วนะผม แล้วก็พวกเนี่ยของทองอะไรเงี้ยแล้วก็การ์ดแบบ สะพายกันเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะ มาตอนนี้ผมเหลือประมาณ3ตัวนะผมเดี๋ยวผมจะสุ่มให้หมดเลยนะมา <coughs> ถ้าได้อีกนี่คือเวอร์ เมื่อกี้ก็ออกละชึบไม่ได้แล้วนะผม โอเคมา ได้อุปกรณ์ส้มมานะซึ่งหีบอุปกรณ์ส้มเนี่ยเราสามารถเปิดได้ตอนเลเวล60นะผมซึ่งขายสายคัมภีร์น่ะมันไปแบบ เวล60กันหมดแล้วนะ <laughs> วันที่2เอ้ยวันที่13ใช่ไหมแต่ว่า EP นี้เป็น EP ที่12นะ ซึ่งอันดับพลังผมเนี่ยอยู่อันดับที่84นะผมพลังอยู่ที่560,000นะสายฟรีนะผมพันด่านอยู่อันดับที่343นะ ตัวละครสุดแกร่งนะผมฟูบุกิอยู่อันดับที่153นะส่วนกิวอยู่อันดับที่4นะผมโอเค มาเดี๋ยวเรามา <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นตั๋วม่วงกันดีกว่านะผมโอเค คือเสียงผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคือมันแบบ ยังไม่หายนะผมแบบคัดจมูกอะไรเนี่ยเสียงผมก็จะแบบดูแปลกๆหรือว่าพูดติดๆขัดๆก็กราบขออภัยทุกคนด้วยนะ โอเค <coughs> เดี๋ยวรอมันหายนะผม <laughs> มาทุกคน รอบนี้เป็นรอบแรกนะผมเพราะว่าผมสุ่มรอบการันตีไปแล้ว EP ที่แล้วนะผมมาก็หลุดเลทตึงๆนะ ได้หมาเฝ้าบ้านแทนนะผม <laughs> มาทำไมก็ไม่รู้นะหมาเฝ้าบ้าน <coughs> มา โอเคเดี๋ยวผมจะลุ้นกันเลยดีกว่านะผมเลยเป็นลูกแก้วกาโร่เหมือนเดิมนะผมมาแล้วกดเปิดไปเลยนะ ทีเผลอ กดข้ามไปเลยชึบ โอ้โหผมว่าไม่น่าจะได้ว่ะทุกคนเฮ้ย คือได้เป็นหินแทนนะแต่ก็ ไม่ได้แย่นะผมไม่ได้แย่ก็ สามารถใช้ได้นะเอามาใช้ได้นะผมเป็นหินระดับเป็นหินฮีโร่นะผมมาโอเค ไม่เป็นไรนะถือว่าได้ใช้นะผม ยืนยันดิ โอเคได้ใช้อยู่นะครับได้ใช้อยู่ นี่แล้วก็มันจะมีไอกิจกรรมเนี่ยสุ่มตั๋วม่วงนะแล้วก็จะได้ของรางวัลด้วยนะผม ซึ่งมันดูอันดับไม่ได้อะทุกคน แล้วเราจะดูยังไงว่าเราแบบติดอันดับอ๋อนี่ อ๋อ โห คือเราต้องสุ่ม200อ่ะถึงจะติดอันดับ <laughs> โอ้โห คือมันก็จะมีแต่สุลต่านเท่านั้นแหละนะที่จะแบบสุ่มถึงนะผม แล้วก็จะได้ดาวมานะ ซึ่งเราแบบไม่น่าจะสุ่มถึงอยู่แล้วนะ200กว่าใบเลยอ่ะโอ้โหไว้ก่อนอะไรเงี้ย <coughs> ตอนนี้ผมเหลือตัวม่วงอยู่ประมาณ2ตัวนะ แล้วก็เมื่อกี้เราได้หินพัฒนาฮีโร่มานะผม จาก ตัวม่วง แล้วก็ตรงนี้มันมีแจกอีก1กล่องนะ โอเคแล้วก็ตรงไหนอีกอะ ตรงนี้มีให้ซื้อไหมโอเคมีให้ซื้ออยู่ อีก1แพ็คนะผม วันที่3ยังไม่เปิดนะ ก็เท่ากับเรามีหินฮีโร่อยู่3กล่องเอ้ย3หินละ ถ้านับจากตรงกล่องด้วยนะผม <coughs> ไม่ดิผมมี อยู่อีก1กล่องอยู่แล้วนี่หว่าเนี่ย ผมมีอยู่แล้ว1กล่องนะ ซึ่ง ตรงนี้อีก1กล่องก็เท่ากับ2แล้วก็ ผมมีอยู่แล้วนะอีก1ก็เท่ากับ3แล้วก็ซื้ออีก1ก็เท่ากับ4นะผมโอเคผมมี หินฮีโร่อยู่ประมาณ4หินนะตอนนี้แต่ว่า ผมเนี่ยน่าจะทำปีศาจนะผม ซึ่งตัวที่ผมอยากทำเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดนะผม เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะ ไม่รู้ว่าทีมผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะใส่ตัวอะไรเข้าไปดีนะ เอาเมทัลไนดีไหมทุกคน เอามาแบกฮีโร่อะไรเงี้ย เพราะว่า ถ้าเราเอาแต่ปีศาจเนี่ย ซึ่งคอหน้าเนี่ยมันเป็นปีศาจนะ เราก็จะไม่มีฮีโร่แบกนะ มีแค่กาโร่นะผม แต่ว่ากาโร่ตัวเดียวก็น่าจะแบบน่าจะไหวแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยคิดดูอีกทีนึงนะ เพราะว่าคอเกียโรเนี่ยมันจะใช้สายเทคนิค1ตัว แล้วก็ สายอาวุธใช่ไหม ไม่ มันไม่ใช้สายอาวุธ มันใช้เทคนิค1ตัว ต่อสู้1ตัว แล้วก็ พลัง1ตัวนะผม คอเกียโรนะ เป็นคอใหม่ โอเค เดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีหนึ่งนะผม โอเคทุกคน วันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละ มาลุ้นตั๋ววงล้อกับตั๋วม่วงให้ทุกคนดูนะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยเกลือนะผม เราได้ทั้งหินพัฒนาฮีโร่ แล้วก็ กล่องหิน UR นะผมมานะผม จากตั๋ววงล้อนะ โอเค คลิปนี้ก็คุ้มแล้วนะผม <laughs> จากเกลือมาหลายคลิปนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบ คุ้ม แล้วก็ดวงดีที่สุดนะผม ตั้งแต่ผมสุ่มมานะผม โอเคทุกคน <laughs> วันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ